กัน ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะทุกคน
เติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บ
ยึก จับ
ๆได้อะไรทานกันบ้างเนาะทุกคน ซื้อข้าวขาหมูมาค่ะทุกคน ค่ะราดลงไปเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะ
ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความออกพริก ยึก จับ แซ่บ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้าทุกคน ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความออก ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความออกหวานๆด้วยนะทุกคนเนาะ กระเทียม
ข้าวขาหมูคู่กันกับพริกกับกระเทียมค่ะเราก็จะราดซอสลงไปเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะเติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บ
ๆอร่อยมาก ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความ
ข้าวขาหมูคู่กันกับพริกกับกระเทียมค่ะเราก็จะราดซอสลงไปเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้าทุกคน
อร่อยมาก ยึก จับ
จะเติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บ
ๆนานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ กัน ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะทุกคน กัน ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะทุกคน พริก จับ
สวัสดีค่ะวันนี้นี่มีข้าวขาหมูค่ะทุกคนมาทานข้าวขาหมูด้วยกันนะคะ หอมๆค่ะทุกคนนะคะเติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บๆเติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บๆ
ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะ
เติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บๆ เติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บๆเติมก็ได้เนาะ มาค่ะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยเรามาทานข้าวกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ข้าวขาหมูแซ่บๆ
ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ได้อะไรทานกันบ้างเนาะทุกคน ซื้อข้าวขาหมูมาค่ะทุกคน ค่ะราดลงไปเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะ
ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความกรอบ
ได้อะไรทานกันบ้างเนาะทุกคน ซื้อข้าวขาหมูมาค่ะทุกคน ค่ะราดลงไปเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะ
อร่อยมาก พริก ยึก จับ
ค่ะมีผักมีขาหมู มีข้าวแล้วก็มีพริกนะคะทุกคนนี่จ้ะ พริกแล้วก็กระเทียมค่ะคู่กันเนาะข้าวขาหมูคู่กันกับพริกกับกระเทียมค่ะเราก็จะราดซอสลงไปเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ
นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ได้อะไรทานกันบ้างเนาะทุกคน ซื้อข้าวขาหมูมาค่ะทุกคน ค่ะราดลงไปเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะ
ยึก จับ จับพริก
ได้อะไรทานกันบ้างเนาะทุกคน ซื้อข้าวขาหมูมาค่ะทุกคน ค่ะราดลงไปเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะ
จับ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะ ชอบทานกับ ผักคะน้านะทุกคนผักคะน้าเขาจะมีความ กรอบด้วยแล้วก็ พอลวกแล้วก็จะมีความ ของคู่กันเนาะ พริกกระเทียม ข้าวขาหมูเข้ากันเข้า พริก อร่อยมาก จริงๆ
ข้าวขาหมูคู่กันกับพริกกับกระเทียมค่ะเราก็จะราดซอสลงไปเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ
กัน ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะทุกคน นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกเนาะ ของคู่กันเนาะ พริกกระเทียม ข้าวขาหมูเข้ากันเข้าพริก อร่อยอร่อยด้วยกันจ้าทุกคน